อ้าวเย้
เอาให้ได้หนึ่งล้าน
หนูอยากรู้ว่าคือทานแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราแบบอ้วนหนูพูดได้ไหมอ่ะแบบตัวใหญ่ขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ได้ให้พลังงานเยอะ
ทุกคนตอนนี้ห้านาทีสุดท้ายอยากให้ร้านแตกไวที่สุดเนาะ
ใช
พี่
โอ่เค
ตาลต่ำ
ผมทาครีมเยอะมันจะ
อะไรอ่ะ
มันมันมือผมมันอ่ะ
เปิดไปได้ใช่ไหมคะ
ผมทาครีมไม่มันมันมันเราทาครีมเยอะไง
มานี่ อ๋อ
โอ้ย
เออ
เขาเป็นห่วงกันและกันน่ะ
น่ารัก
อ่ะทุกคนรีบเลยนะได้สามชิ้นเลยนะทุกคน
หุยทุกคนดูดิไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีโซเดียมคือกินเข้าไปแล้วคือสำหรับใครที่แบบว่ากลัวว่าเอ้ยเราจะบวมขึ้นไหมเราไม่มีผลเลยนะทุกคน
อันนี้มันดื่มได้ปะ
ใช่ค่ะ
คือสามารถทานได้แบบเป็นชีวิตประจำวันเลยกูต้าตัวนี้
นี่ครับผมกลูต้าครับเชิญชิม
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ป้อนหน่อยป้อน
เชิญชิม
ป้อน
หน่อย
ได้
หน่อย
ได้ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ป้อนหน่อยครับ
วางไว้เอาให้เห็นเอาไว้ตรงไหนดี
รสชาตินะครับอ่าโอเค
วางตรงไหนให้เห็นดีต้องวางให้เห็น
เห็นครับเห็นเห็น
เอา
ด้วย
ครับเห็น
เอาอย่าเอาซองบัง
อ่าซองบังเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เอออ่าป้อนหน่อยนิดนึง
จะผมดูให้มา ประมาณนี้โอเค นี่นะครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วบอกรสชาตินะครับ เป็นไง
มันมีความเหมือนผลไม้สมูทตี้สมูท่ตี้มี
ใช
อุ้ยจะล้านแล้ว
ความหวานและเปรี้ยว
และจะลาแล้ว
แล้ว
และตอนนี้
คือหวานและเปรี้ยวในตัวนึกออกปะ
เร็วๆยังไงบ้างยังไงบ้างชิมอีก
ลองดิ
รสชาติเหมือนผลไม้
เบสรู้สึกยังไงบ้างหลังจากทาน
มันเหมือนกินผลไม้ที่เป็นสมูทตี้อะค่ะมันสดชื่นมันคือมันได้ทั้งความหวาน
สดชื่น
อะไรกัน
ล้านแล้ว
คืออ้าวหนูพูดต่อ
พี่ มันผมมัน
เดี๋ยว สี่แบรนด์นะ
เห็นปะมันมีความหวานและเปรี้ยวอะ
เธอสี่แบรนด์นะ
มันเหมือนอยู่ตลาดตอนนี้คือมันกินอยู่ตลาดปะเนี่ย มัน มันเหมือนแบบกินอยู่ตลาดเลยที่เขาคั้นสดๆอ่ะ
ใช่เหมือน
ใช่ มันมีความสมูทตี้มีความหวานและเปรี้ยวในตัวเหมือนผลไม้หลายๆชนิดรวมกันอะ
เออ
จะบอกว่าจะบอกว่าราคาเนี้ยพิเศษเฉพาะในไลฟ์ของ
คือไม่ได้
บี บี เท่านั้นนะคะไม่เคยจัดโปรลดเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าสองห่อปกติถ้าแถบแก้วนะต้องสามแต่เนี้ยคือสองห่อคือเราก็แถบแก้วให้เลย
ครับ ครับผม
ใช่คุ้มมากๆ
แก้วน่ารักมากด้วย
ใช่ค่ะ แก้วน่ารักมาก
ทุกคนแค่แก้วก็น่าสะสมแล้ว
นี่นะคะ
ใช่แค่แก้วว่าน่ารัก
นะ ทุกคนเนี่ยคือความใส่ใจ
สีส้ม
แค่แก้ว
ของเจ้าของ
เชื่อ
ก็คุ้ม
เดี๋ยว
แบรนด์
ที่ดี
อันนี้แถมแก้วด้วยเหรอ
ใช
ใช่่
แม่
ต้นสีและกูต้าสองร้อยเก้าสิบ
ใช่
แม่ดูสองห่อ
แล้วได้แก้วด้วย
แล้วได้แก้วนี้ดูน่ารักไหมอ่ะ
อ่ะอีแป้งกดสิ
เอารีบกดและตอนนี้เหลือสามนาทีสุดท้ายแล้วนะคร
อันนี้คุ้มมากราคาดีมาก
สามนาที
ับคุณผู้
รสชาติก็ดี
สุดท้าย
ชมรีบกดกันได้เลย
แล้วสามารถกินคู่กันได้นะคะกินวิตามินซี
แม่แม่แม่เฟิร์นฝากกดหน่อยได้ไหม
แล้วก็กินกูต้า
กด
ห้าชุด
คู่
แล้ว
ผมอยากได้แก้ว
กันได้เลยมันเหมือนกินผลไม้
เธอเธอกดกดให้ผู้ใหญ่หน่อย
เดี๋ยว
รสชาติคือสดชื่น
เร็ว
เจ้าของแบรนด์บอกผู้ใหญ่อยากได้แก้ว
ขอห้าชุดอยากได้แก้ว
บูเรื่องสุขภาพแล้วก็บูเรื่อง
ทีมงานกดเลย
เฮ้ยดูดิ เอาสีอะไรก็ได้พี่
คุ้มมาก
ห้าจุด
แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ
ซึ่งหนูกินหนูกินไปเยอะมาก
แป้งแป้งกด กดเผื่อพี่อเล็กด้วยอยากได้แก้ว
ชอบอะไรแบบนี้ชอบอะไรแบบนี้ชอบอะไรเกี่ยวกับความสวยความงาม
คือทุกคนอยากได้หมดเลยตรงเนี้ย
แก้วน่ารักแค่แก้วก็น่ารักแล้ว
เออ
ขำอะไรวะ
จริง
แค่แก้วก็คุ้มแล้ว
กดแล้วยืนยันแล้วค่ะขอบคุณครับ
จริงๆคือ อันนี้พูดจริงว่าคือ
เหลือเหลือสองนาทีค่ะ
สองนาที
สองนาท
มา
สองนาทีสุดท้ายทุกคนรีบกดเร็วคุ้มมาก
ี
เอาอะไรไม่คุ้ม
จะหนึ่งล้านหนึ่งแสน
จะหนึ่งล้านจะหนึ่งล้านแล้วนะ
เดี๋ยวนะ เอาหยังบ่คุม
สองนาทีสุดท้ายค่ะ
อ่ะเจ้าของแบรนด์พูดเลยมีอะไรอยากขอบคุณสำหรับ
อ่ะ
เอฟซีของ
โอเค
บี บี
สำหรับ เอฟ ซี ของ บี บี วันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ตั้งใจทำราคาพิเศษมาเฉพาะนะคะ ในไลฟ์ของ บี บี Fan Day เลยนะคะ ปกติแล้วกูต้าของเราเนี่ยนะคะ ไม่จัดโปรก็ขายดีอยู่แล้ว แล้วรีวิวเยอะมากยอดขาย หนึ่ง ล้านซองค่ะลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำมากวันนี้โปรพิเศษมาก
โอ้โห
ซื้อหนึ่งนะคะ แถมหนึ่งในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ทั้งหมด หกสิบ ซองนะคะ แล้วที่สำคัญวันนี้ได้แก้วไปอีกหนึ่งใบบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครอยากกดอยากลองอยากเปิดใจกดได้ที่ตะกร้าวันนี้เลยค่ะ เย้
หนึ่งล้านแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งล้าน
พี่
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
ธรรมดาจะหนึ่งล้านสองแสนแล้ว
สองแสนแล้วจ้า
พี่ผมบอกเลยว่า
ทุกคนกดเลยหนึ่งนาทีสุดท้าย
ถ้าพี่ไม่บอกว่าร้านซองผมก็ผมก็เชื่อนะถึงโกหกก็เชื่อว่ามันอร่อยบ้างจริง
ครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
ลูกค้าติดรสชาติมาก
อร่อย มันเหมือนกินผลไม้สดๆอ่ะ
ใช่เหมือนกินน้ำผลไม้แล้วคือได้ทั้งผิว ตัวนี้ได้ทั้งสุขภาพ ตัววิตามินซี
แล้วไม่ตกตะกอนนะ
อันนี้เป็นสีชมพูนะแต่กินเข้าไปแล้วคือมีความหวานและเปรี้ยวไม่ได้หวานจ๋าเปรี้ยวจ๋า
ใช่ ใช่
เนี่ย
มีความเหมือนผลไม้สักอย่างที่มันแบบสดชื่นกินง่ายอันนี้ก็คือเป็นรสส้ม
หนึ่งล้านสองแสน เย้
กินง่าย
กดแล้วอร่อยจริงนะครับมีลูกค้ามายืนยัน
อร่อยจริงนี่
แซ่
เลย
มีลูกค้ามายืนยัน
บหลาย
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับทุกคนครับ
เยอะมาก หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
เอาอย่างนี้ ผมอยากเห็นคนที่เคยกินบ้างอะเม้นหน่อยเร็ว
เออมาเม้นหน่อยใครที่เคยกิน
อ๋อ
ใครเคยกินแล้วเป็นไงบ้าง
มาเม้นหน่อย ใครเคยกินแล้วมารีวิวหน่อยค่ะ
รู้สึกเหมือนกันไหมคะสดชื่นกินง่ายทานง่าย
คือแบบตอนเช้าเนาะกินตอนท้องว่าง
บูสไหมบูสไหมแบบกินแล้วผิวดีขึ้นอะไรอย่าง
ใช
เออ
งี้ไหม
่ ผิวดี
ผิวดีเล็บ
อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปทานได้เลยค่ะ
เล็บสวยผม
ระวัง
เธอดูเบส
สวย
ใช่
สิกินแล้วออร่าเลย
ใช่
ไม่ครับเขาเอาล้างแต่ไม่ยังกินครับ
ความสุขความสุข
อุ้ย อุ้ย
เออ
เขาเอาล้างแต่ยังไม่ได้กินครับแม่
อุ้ยอันนี้คือคำชมเหรอ
เขาบอกผสมกันยิ่งอร่อยแล้ว
ยิ่งผสมกันยิ่งอร่อยใช่ค่ะ ลูกค้าจะกินผสมกันเลยแดงส้ม
ผมแล้วก็จะสวย
ค่ะ
กินกูต้าผมสวยนะคะ
ใช่
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
มือสวย
สามสิบ
ทุกคน
แตกล้านสามแล้ว
วินาทีสุด
นี่กินกูต้า
แตกล้านสาม
เห็นปะ
ตอน
แล้ว
กูต้า
นี้ลูกค้าบอกกินแล้วผิวดีขึ้นจริง
แล้วเป็นไงครับเอาโชว์โชว์โชว์ผิว
ใช่ค่ะ รีวิวลูกค้าเยอะมาก
นี่กินกูต้า
อร่อย
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากตัวนี้นะคะ
ทุกวัน
งามป่ะพี่น้อง
บอกเลย
เหลือยี่สิบวิสุดท้าย
สวยบอ
ยี่สิบวิสุดท้าย
ค่ะ
ยี่สิบวิสุดท้ายค่
ครับ
เร็ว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 
ะ เอ้ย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 เร็วเร็ว
เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 ทุกคน
เร็วเร็วเร็วเอ้ย
ตำรวจมา
ช่วยกัน
เอ้ยเอ้ย
ตำรวจมาแล้ว
มาสิบเร็วเร็วเก้าแปดเจ็ด
เก้า เอ้ย เจ็ด หกห้าสี่สามสอง
สาม สองหนึ่ง
หนึ่งยังสิบ
เร็วเร็วรับตามไปเลย
เอ้ย
แปดเจ็ด
อีกนิดเดียว โอ้
ล้านสา
ร้านสี่
ย
ม
เก่งมากเป็นยังไงบ้าง
ปังมาก
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอะไรนะครับ
ขอบคุณมากเป๊กค่ะ
คุณเป๊กนะครับเจ้าของแบรนด์ที่วันนี้มามอบสิ่งดีให้
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
กับพวกเรา
นะคะ
นะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ ปังมากขอบคุณ
ับ
สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
อ่ะถ่ายรูป
ไลเรื่อยๆนะยังกดไลค์เรื่อยๆนะคะ
สินค้า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม พี่เป๊กสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะถ่ายได้เลย
คือ
นะครับระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปไหนเพราะอะไรครับเพราะเรายังมีโปร
ผิวดีมาก
มองกล้องหน่อยครับคุณเอากล้องกล้องไหนครับเอากล้องแรมหน่อยครับ
โมชั่นดีๆ ยังมีสินค้าดีๆให้สำหรับนะครับ เอฟ ซี ของ บี บี และลูกค้าทุกคนที่เข้ามากด ย้ำวันนี้เจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์มีทั้งสิ่งดีๆมามอบให้เพิ่มเมื่อกี้ให้แก้วเพิ่มนะครับแล้วยังมีราคาพิเศษเมื่อสักครู่นี้เซ็ตเมื่อกี้นี้ห้าร้อยเก้าสิบ
ขอบคุณนะ
ค่ะปัง
บาทแต่วันนี้
ครับ
มาก
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ชมพูมาก
เจ้าของสวยจริงขอบคุณ
เป็นสวยมากไว้เจอกัน
ขอบคุณค่ะได้ค่ะขอบคุณ
ครับ อ่ะ
พี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ต่อเนื่องเลยผู้ใหญ่กับน้องเบสวันนี้
ยินดีที่ได้เจอค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับฟัง
ขอบคุณนะคะพี่
สวัสดีทีมงานทุกคนด้วย
มากเดี๋ยววันหลังช่วยปรับ
ได้
นะคะขอบคุณค่ะ
แอร์พี่เบสได้ โอเคอ่ะขออนุญาตคืนไมค์ให้กับเจ้าของไมค์อ่ะตอนนี้ทุกคนอยู่ด้วยกันยาวๆนะต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์วันนี้เขามาพร้อมกับสิ่งดีๆ
ได้ไหมคะพี่เป๊กเล่นได้ไหม
ขอเบรกแป๊บนึงอะ
อ่ะขออนุญาตเบรกสักครู่
ขอทำคลิปแป๊บนึง
โอเค
ได้ครับผม
ให้ว่าไงครับ
ได้ค่ะ
สี่แบรนด์ ยอดเท่านี้
โอเคสี่แบรนด์เนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่แบรนด์นะครับผมกับญาติเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้
เดี๋ยว
เอาไปเชื่อ เดี๋ยวผมปรับ
สติ สติจูนจูน
ผมปรับโหมดกับภาษาไทยก่อน
จูน จูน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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
จูนให้หน่อยสิจูนให้หน่อยเร็วจูนให้หน่อย
อี
ฮึบเพิ่งจะไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพื่อนไป
สี่เนาะโอเค
โอเค
ไม่ใช่เพื่อนค่ะวันนี้
พัดลมเดย์
เออ
โอเคนับ
โอเคนับ
หนึ่งสองสาม ตอนนี้นะครับผมผ่านไปแล้วสี่แบรนด์กับยอดหนึ่งแสนสาม
หนึ่งแสนสาม
ฮะ
หนึ่งละ โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
สี่แบรนด์แสนสามนี่กลับบ้านแล้วนะ
จูใหม่จูใหม่จูใหม่ จูใหม่เร็ว
โอ้ย
ไม่จะหลอกให้เขาจูนหรือเปล่า
จูนจูนจูน เออจูนหลายๆรอบวะ
เออมีแผน มีแผนและ
จูนจูนจูนไป
เราขายไปทั้งหมด
สติ สติ
ห้าพันสาม ห้าพันห้าพันสี่ร้อยบ้าน
ห้าพันสี่ร้อยบ้านหนึ่งล้านสามแสนบาท
มา เดี๋ยวผมขออธิบายแบบนึงพี่
โอเค
เคลียร์เสียงหน่อยนะ
ไม่พี่ต้องเป็นคนพูดเนี่ยพี่ต้องเป็นคนพูด
ได้น้องก็รอดิ
โอเคเดี๋ยวหนูยิ้มเดี๋ยวหนูยิ้มคนเดียว
โอเค ตอนนี้นะครับ <laughs> พูดไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรคุณ
action การแสดงหนึ่งสองสาม
โอเค ตอนนี้นะครับผมกลับนะครับเวลาไม่รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันเองมาฉันเองฉันเองฉันเองฉันขึ้นก่อนแล้วเธอตาม
โอเค มันต้องจูนอีกเหรอเธอ
ตอนนี้นะคะเราผ่านไปสี่แบรนด์แล้วกับยอดหนึ่งล้านสามแสนบาทรวมทั้งหมดนะคะได้ไปเลย ห้าพันสี่ร้อย บ้าน ห้าพันสี่ร้อย บ้านคือได้ไปเลยแบบว่าราคาดีมากแค่สี่แบรนด์เมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วก็ราคาตอนนี้หนึ่งล้านสามขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
บอสทำไมพูดเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับสี่แบรนด์เมื่อกี้ผมกำลังจูนสติตัวเองอยู่เพราะผมต้องได้จูนเรื่อยๆทุกชั่วโมงทุกห้าทีนะครับ สี่แบรนด์ไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าสิบสองบาทครับ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ไป ไปกันต่อเลยไหมจ๊ะโอ้
ไป
เช็ดโต๊ะกันนะจ๊ะ
พี่จะพักก่อนไหมล่ะพี่ไหวไหมล่ะพี่ต้องจูนไหมล่ะพี่
ผมไหว น้องไหวไหมล่ะ
หนูไหว
เออ
เขาบอกว่าแทนกันว่าตัวเองอย่างนี้ได้ไหม
หนูแบบ
ถ้าน้องไหวพี่ก็ไหวอย่างนี้หรอ
หนูชอบมากหนูได้กินนู่นกินนี่ใช้นู่นใช้นี่เหมือน
น้องกับพี่ดีกว่า
เบส
หนูเป็นแบบผู้บริโภคท่านหนึ่ง
อันนี้เธอต้องเป็นผู้ร่วมท่านหนึ่งนะเจ้าของแบรนด์มาแล้วแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยจะมาเป็นของขวัญ ให้สำหรับหนูและหนูและทุกคนที่ดูอยู่
ยังไงอะพี่
ซึ่งจะเปิดตะกร้าตัวนี้ก่อน
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวหนูขอนั่งใหม่ดีๆก่อนนะ
อ่ะขอนั่งใกล้ๆ
พี่
อันนั้น
เก้าอี้หนู
อ่ะ อ่ะอะไร
เราซื้อตังเราขอตังน้อยได้ไหม
แยกของนะอ่ะอันนี้ให้ก่อนอันนี้คือตอนเนี้ยต้องบอกว่า แบรนด์พานทองเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
มีเชลด้วัยมีเชลยังไงทำไมถึงบอกว่าอีถุงเนี้ยเป็นเหมือนของขวัญให้ทุกคนคืออะไรครับ
บ
คือปกติอ่ะ มันคือถุงใหญ่
ครับพี่
กิโลแล้วก็คือมีมันจะมีหลายรสชาติมาก
ครับพี่
วันเนี้ยพี่เฟิร์นเขาขอมาว่าเธอฉันขอเลยขอแบบโปรโมชั่นพิเศษ
ครับผม
ให้สำหรับแฟนคลับ บีบีได้ไหม
ผิดด้านครับพี่
ก็เลยบอกว่าโอเคกันเอาแบบนี้ ให้ขนาดทดลอง สองร้อยห้าสิบ กรัมนะ อันเนี้ยค่ะ ถุงน่ารักน่ารักเนี้ยค่ะ
อ่ะโทษนะครับพี่เล็กขออนุญาตถือนะ
จะเป็นถุงน่ารักน่ารัก
ตัวนี้นะถุงน่ารักน่ารักนะ
น่ารักไหม สองร้อยห้าสิบ กรัม เดี๋ยวตะกร้าขึ้นนะคะ
จากราคา
ร้อยสิบเก้าบาท
นี่คือกัมมี่ผลไม้รวมนะ
เดี๋ยวให้เบสกับบิ๊กลองชิม พี่จะบอกว่าพี่ให้สามสิบเก้าบาทสามร้อยบ้านหมดแล้วหมดเลย
เฮ้ย
ฮะให้เท่าไหร่นะ
สามเก้า
สามสิบเก้าบาท
ฉันฉัน
เธอ
ได้ได้อันไหนอันไหน
ไม่เอาเลยเลย
ไม่
อันนี้
อันนี้
ไม่ตอนแรกเขาฉันฉันขอเขาเก้าเก้า
พี่เอาดีๆ
ฉัน
ครับ
แต่ตอนที่ก็พอเข้าไรแล้วฉันหน้าใหญ่ขนาดนี้
ฉันให้เธอ
เธอจะสามสิบเก้าบาท
ใช่ฉันหน้าใหญ่เสมอ
สามเก้า
แล้วตอนนี้ตะกร้าขึ้นหรือยัง
พี่ เดี๋ยวนะไม่ใช่หน้าใหญ่นะหน้าโคตรใหญ่
อันนี้ให้เลยให้เลยถือว่าให้ให้แฟนคลับ
ให้แฟนคลับอันเก้าเก้าเก้าแล้วเธอ
เธอตะกร้าฮอตตะกร้าเก้าแล้ว
ในราคา
ให้หมดเลยสามสิบเก้า
บาทโอ้ย
แล้วพี่ไม่ขายเลย
ผมขอ
แล้วหมดแล้ว
มีแค่สามร้อย
ขอจานเทได้ป่ะ
แล้วเก้าเก้าเลยทำไง
เดี๋ยว
หมดแล้ว
พวกเธอเขายังไม่ได้ชิมกันเลยนะ
แม่ขอจานเทได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนอะไรหมดหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่บ้านบ้านใหม่มีจานเหรอ หมดแล้วค่ะเฟิร์นเฟิร์นหยุดเวลาเขาก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวนะคะมันยังไงคะ
หยุดเวลาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้ให้เขาชิมกันนิดนึงแล้วคุณมีอะไรจะบอก
หมดแล้ว เธอ หรือมึงหน้าใหญ่แท้
ฉันฉันงงง
มันสามสิบเก้านะ
หน้าใหญ่จริงๆแม่
สามสิบเก้าฉันกำลังงงงอยู่
ไม่ได้ใหญ่ธรรมดา
ตอนก่อนไม่ทันเยอะมากผู้ใหญ่ตอนแรกอ่ะ
ใครไม่ทันเมนไม่ทันมา
ขอเทได้ไหม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนแรกอ่ะเฟิร์นอ่ะตอน
เทได้เลย
ให้เยอะมาก
แรกเธอจะขายอ่ะสามร้อยหรือเท่าไหร่อ่ะเฟิร์นบอกว่าเชอเฟิร์นขอเก้าเก้าได้ไหมเชอบอกว่าได้เดี๋ยวฉันให้เก้าเก้าอีดอกพอไปนั่งข้างหลังเขาหน้าใหญ่เฉย
โอ้ <laughs>
สามเก้าเลย
กูงงมาก
สามเก้า
บอกว่าอยากเป็นของขวัญแล้วที่สำคัญ
คือได้ได้ขนาดนี้สามเก้า
มันเป็นกัมมี่แบบผลไม้รวมมีทั้งมะม่วง
ใช่เธอเธอกินได้เลย
องุ่นเขียวองุ่นม่วงสตรอเบอรี่ราสเบอร์
จะเอาอะไรแกเอาสีไหน
มันได้หมดเลย
รี่นะครับลิ้น่จี่
ลิ้นจี
เล่นสีไหมจะเอา
กินอะไร
เป็นผลไม้รวมที่น่ากินมากในหนึ่งห่อเนี่ย
เล่นสีไหม
โอ้โหไม่คิดว่าจะ
สองร้อยห้าสิบกรัมประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าเม็ดเยอะมาก
มันเทมันเทแล้วมันเทแล้ว มันเทแล้วไม่เป็นไรหรอกมันเทแล้ว
แล้ววันเนี้ย ตอนแรกกะว่ามาโปรโมชั่นที่แต่ตอนนี้คือสามสิบเก้าแล้วนะอ่ะอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เดี๋ยวกินอีกก็ได้ ขอบคุณค่ะ
หมดละ
ให้เขาชิมป้อนกันหน่อยป้อนกันหน่อย
อันนี้ลิ้นจี่
เขาป้อนกัน
ทำไมทำไมคุณกินเอง
เขาป้อนกันแล้ว
พี่เล็ก เราสองคนกินดังสุด
เขาป้อนกันแล้ว
เราสองคนกิน
อุ้ย
หมดแล้วอ่ะวันนี้มาขายของที่เป็นเป็นแมสของพานทองเลยนะคะไปที่ไหนตะกร้าขึ้นฮอตตลอด
อืม
คือตำเส้นเล็กกับกัมมี่ถุงใหญ่ปกติกัมมี่ถุงใหญ่พี่ถุงละสองเก้าเก้านะ
อ่า
เฟิร์นก็ดัมราคาพี่อีกดูได้ทุกไลน์นะคะไปออกมาทุกไลน์เข้าร่วมทุกเทศกาลไม่เคยขายต่ำกว่าสองเก้าเก้า
ขออีกได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะ อันเนี้ยปกติอันเนี้ยถุงหนึ่งสองเก้าเก้าอันเนี้ยหนึ่งหกเก้าพี่ให้สองถุงเนี้ยสองเก้าเก้า
เฮ้อ
คือให้เฟิร์นเลย
เดี๋ยวนะสองถุงสองเก้าเก้า
อืมอันเนี้ยสองอย่างเนี้ยสองเก้าเก้าแล้วจบ
เดี๋ยว
จากปกติเท่าไหร่
ห้าร้อยกรัม และถุงใหญ่ๆแบบนี้สำหรับ
อันเนี้ยฉันขายสองเก้าเก้าเธอก็รู้ฉันไม่เคยลดราคาเลยนะ
ผู้ใหญ่
อันนี้ใหญ่มากนะพี่
สองอันเลยแล้วก็ตำตำเส้นเล็ก
แล้วก็ให้ตำเส้น
วันนี้เราจะมาสาธิตทำ
อยากกิน
ทำเส้น
ด้วย
อ่ะ
เล็ก
อันนี้เรื่องจริงเอาเลย
แล้วเส้นเล็กคือห่อใหญ่มาก
รวมกันจากราคาห้าร้อยกว่าบาทวันนี้ทุกท่าน
นี่ไงลวกเส้นมาให้แล้ว
ห่อใหญ่มาก
เอฟซี บี บี จะกดได้ในราคา
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
กดเลยจ้าเร็วๆทุกคน
สองร้อยเก้าสิบเก้าถ้าไม่ใช่น้องสองคนถ้าไม่ใช่เฟิร์นหรือว่าไม่ใช่พี่เล็กนี่คือไม่มีราคานี้แน่นอนนะทุกคนกดได้เลย
คือดูดิ
แต่ก็หน้าใหญ่ไปนะสามเก้า
เพื่อเธอเพื่อน้องๆได้
ระหว่างนี้หนูขอลองชิมได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้
สิคะ
จะไม่ชิม
เลย
คุณจะชิมอะไรครับ
ลองลองลองทาน
เอิ่ม
มะม่วงพี่ดู
อันอันอันวะ
ตำตำ
ทันว่ะ
อัน
อันอันว่ะ
อันคือเริ่มมาแล้วนะ
ทุกคนต้องบอกว่าตำเส้นเล็กเป็น
อันว่ะ
เริ่มมาแล้วนะอันเนี่ย
ตำนานมาก
เริ่มเข้าทางนะ
เริ่มมาอีสานแล้วนะอัน
ที่เป็นเส้นน่ะ
นี่ค่ะนี่เลย
เขาเรียก
แล้วแล้ว
ถ้า
ว่าตำเส้นเล็กเหรอ
ในในในซองในซองจะมีอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องบิ๊กน้อง
ตำ
อ่ะให้
เบสให้ทุก
กระเทียม
น้องดูให้น้องดู
คนได้ดู
อันนี้คือเส้นนะครับใช่ไหมครับ
เส้นที่อยู่ในซอง
เส้น
เส้นของแบรนด์เลย
ใช่
แล้วเธอดูเส้นเด้งมากเด้งดึงมาก
ง่ายมากอันนี้เมื่อกี้คือไม่ได้ต้มนะพี่ใส่น้ำร้อน
ให้ผมเทลง
นี่ค่ะในซองจะมี
ในซองจะมีให้เลยมีของให้
อ๋
แล้วก็
หมด
อ
น้ำปลาร้านะคะ
ทีเนี้ยเราทำไงครับพี่เราก็
แล้วเราก็มีกันเหรอคะ
mix อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ง่ายมาก
อ่ะพี่
สมมุติว่าคุณไปปิกนิกกัน
พริกเผ็ดนะลูก
หรือวันไหนสมมุติคุณอยู่สองต่อสองแบบไม่มีใครทำกับข้าวให้
ครับผม
คุณสามารถทำรับประทานด้วยกันได้อ่ะช่วย
อันนี้คือน้ำ
ซึ่งคนคนนั้นที่ต้องมา
น้ำปลาร้า
น้ำ
ก็คือบิ๊กอยู่แล้วค่ะเออ
เธอน้ำปลาร้าคือเด็ดสุด
ถ้าหนูจะ
บิ๊กเป็นน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของตำเส้น
ใส่หมดไหมครับพี่
ฮะ
ใส่หมดเลยไหม
เล็ก
ใส่หมดได้ใส่หมดเลยแต่ว่าพริกเบาๆ
หุยปลาร้ากินดีมากอ่ะเปิดมาคือแบบ
เฮ้ย
อืม
เลิศ
ทุกคนต้องกินนะแบรนด์นี้พานทองนี้คือที่สุด
หมดนะพี่นะหมดเลยเนาะ
หุยปลาร้า
นะ
ได้
เลิศ
ใช่
ได้อุ้ยพี่ลืมเปิดไปทาง
อ่ะ เธอเห็นป่ะในกล้องอ่ะขอหลบหลบก่อนนะคะขออนุญาตสาธิตกันอืม
ลืมกดเปิดไปทางไม่น่าล่ะ
ทุกคนและสำคัญเปิดเก็บปลายทางได้ด้วย
น้ำปลาร้านะครับอุ้ย แล้วมันหอมจริงๆอ่ะ
อ่ะอ่ะเปิดละเปิดละ
พวกเธอทำให้ฉันอยากกินเลย
เปิดละเปิดละ
แม่ขอฝากนะครับขอบคุณครับ
กลิ่นดีมากกลิ่นปลาร้าดีมาก
เป็นไงพอพอไหวไหม
อันนี้กระเทียมใช่ไหมฮะ อันนี้คือใส่หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่เลย
แล้วให้แบบโอ้โหดูสิ
พี่ให้กินเผ็ดเสร็จ
กระเทียมสด
ถูกค่ะ
กระเทียมคุณยังสดเลยนะ
เออ
กระเทียมสดเพิ่งตำเมื่อกี้เลย
หุย
ฉันบอกเลยคือของจริงนะเธอ
แม่ ขอบคุณครับแล้วก็พริกใช่ไหมฮะ
พริกพี่เผ็ดนะ
คุณกินเผ็ดไหม
ค่อยๆใส่
ก็
ใจเย็นๆนะ
ใบไหม
เอาครึ่งก่อนก็ได้
เฮ้ยเขาเหมือนรู้ใจกัน
เออเขาบอก
เขาถามกันว่าเอาครึ่งหนึ่งก่อน
พี่เล็กเอาไงดีพี่เล็ก
จะลองก่อน
ทำไมเขาจิ้นกันขนาดนี้ วันนี้เขากินกันแล้วแล้วพวกคุณจะไม่
ผมเปล่าหน่อยครับขอบคุณครับผม
เสียงในหัว
กินกันไม่ได้
ถูกต้อง
ดังมากเลยค่ะพี่อเล็กค่ะ
อ๋อขอโทษทีพอดีพี่สองคนติดเมาไปหน่อยขอโทษที
เอากัน
ไม่ไม่
เมาไกลมั้ง
ไม่เบสเบา
เออ
ไม่หนูพูดกับ
อ่ะมาบายเบา
อ๋อ
บิ๊ก
เอาไว้เอาไว้นี่เนาะผมเอาไว้ตรงกลางได้ไหม
พูด ไม่มีไมค์ค่ะเขาต้องพูดด้วยกัน
หนูไม่มีไมค์ค่ะหนูต้อง
อันนี้โคศกหนึ่งโคศกสองอ่ะ
เอาโคศก
อย่างนี้
ได้ครับ
พูดใกล้ๆพูดใกล้ๆเพราะว่ามีแค่หนึ่งไมค์
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ละ
ได้ไหมคะได้ยินเสียงหนู
อ่ะอ่ะทุกคนได้ดูนะครับ
แล้วคือแบบ
อุ้ยแล้วคือเส้นไม่ติดกันเลยนะเส้นไม่เป็น
เออ
พี่เธอ
เดี๋ยวนะ
ก้อน
ทำดีมาก
ไม่ติด
ทำไมเส้นไม่ติดกันอ่ะแม่มันเป็นแบบแยกตัวกันเลยอ่ะดูดิ
ใช่ไหม
นางบอกว่านางอยากได้เส้นแบบนี้ฉันเคยถามว่าทำไมไม่เอาเส้นแบบ ที่มันเป็นแบบ
ใช
ที่มัน่เป็น
แข็งแล้วลวกอะไรใช
เหนียวเหนียวหนึบหนึบใช่ไหม
่
ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้นะอันนี้บอกเลยสำหรับใครก็ตามที่บางทีเนี่ย
อันนี้ไม่หนึบนะสำหรับใครที่แบบชอบเส้นที่แบบ
ถูก
ง่ายๆอ่ะ
กดหรือยังคะทุกคนกดได้เลย
เขาเรียกว่าอะไรคนง่ายๆเขาเรียกว่าอะไรมิกง่าย
คือมันไม่เป็นก้อน ไม่หนึ่งห่อใหญ่ได้
คือ หอพัก เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบคนที่แบบขี้เกียจออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยที่สัญญาใช่ไหมครับ
ๆแล้วก็แบ่งกันไงบอสก็ตักบอสก็ตักที่บอสจะ
มีขอจานด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้ชิม
ก็ตักที่บอสจะกิน
ผมก็กลัวฝนลงอ่ะพี่
อ่า
ทุกคนระหว่างนี้กดตะกร้าด้วย
เอาเทเลยเทเลยเนี่ย
เทเลย
นะราคาดีมาก
คือวันนี้ไม่ได้แค่ตำเส้นเล็กนะ
ราค สองร้อยเก้าสิบเก้าสองห่อ
วันนี้ได้ตำเส้นเล็กหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็ได้เจลลี่อีกหนึ่งห่อ
ฝากนะครับขอบคุณครับผม
ใช่
สองห่อ
เห็นคอมเมนต์บอกว่าอยากได้กัมมี่อย่างเดียวเราเปิดให้เขาไหมอ่ะ
กินเลย มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะขอแต่ว่าขอขายอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวหมดเวลาค่อยเพิ่ม
อ่ะได้ได้
ก็ดูมันน่ากินมากอ่ะ
กัมมี่ให้เป็นพิเศษ
ครับ อ่ะทุกคนระหว่างที่เขาจะชิมเดี๋ยวรอว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับใครที่รอจะกดนะครับเดี๋ยวมาฟังว่าหลังจากที่บิ๊กและเบสได้ทานร่วมกัน
เดี๋ยวให้ดมก่อนนะ
ไม่เธอชิมก่อนถ้าปลอด
อุ้ยกลิ่นดีมาก
ถ้าปลอดภัยเธอให้เขาป้อนเขา
เธอเป็นไง อ่ะเธอต้องต้องค่อยๆนะคะน้องน้องบิ๊กค่ะ
พี่ก็เผ็ดเนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ชิมแล้ว
เอาเป่า
ตอนนี้
เป็นไง
เป่าเชย
เราใส่ไปครึ่งใช่ปะเราใส่ไปครึ่งห่อเองนี่นะคะ
นี่ยังเหลือเยอะเลย
อุ้ยน่ากินมากเบส
อืม แซ่บไหม
แซ่บหลาย
อืมหนูชอบปลาร้ามากปลาร้า
เออ
เฮ้
ดีมาก
ย
ปลาร้าปลาร้ามัน
เป็นไง
เอามันคือแซ่บ
รสชาติดีมากอะเหมือนส้มตำเลยอ่ะ
ไม่เหมือนสุดๆมันเหมือนมันตำเหมือนสุดตำสุดๆไอ้สุดๆเลยไหม
อันนี้ตำเส้นเล็ก
ปลาร้าดีมาก
ตอนนี้
เฮ้ย
เอาแซ่บมาก
ให้กดอีกสามสิบคน
แล้วปลาร้าดีมาก
ทุกคน
อืม
ปลาร้าไม่คาว
ให้
จะหมดแล้ว
ด้วย
กดแค่สามสิบ
นะ
ปลาร้าไม่คาวด้วยเธอ
คนอ่ะเขาบอกว่าป้อนป้อน
เขาเขาบอกป้อนหน่อยเขาบอ
รสชาติก็ดีแบบกำลังพอดี
ป้อนหน่อย
กว่าอยากอยากให้ฉันขายอันนี้อันเดียวอ่ะ
ใช่
คือ
ป้อนหน่อย
อ่ะหนึ่งล้านสี่แสนทุกคนอาหารทุกคนต้องมีติดบ้านไว้เลย
โอ้ย ใช
ถูก
เดี๋ยวหมด
่
ราคาดีมาก
เวลานี้เดี๋ยวให้เฉพาะกัมมี่
เออ
คือบอกว่าไม่ผิดหวัง
หรือ
ตอนแรกมองเห็นว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่พอกินปุ๊บเฮ้ย
ม้วนดิม้วน
อาม้วนอุ้ยเขามีการแนะนำอุ้ยเขา
ไม่ผมจะใส่ช้อนครับคุณ
คุณก็ม้วนแล้วใส่ช้อนสิครับ
ใส่ช้อน
เห็นไหมมัน
อย่างนี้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 
เฮ้ยเขาม้วนเขาใส่ช้อนกันด้วยอ่ะ
อยู่ซื่ออยู่ซื่อๆ
เอาแกะแคบหมูให้หน่อย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ทุกคน
เอากำเอาถุงกำ
ออกความเห็นได้เลย
ไม่ได้ครับน้อง
อากินเข้ามาใส่อุ้ยอุ้ยป้อน
อ่า
ทุกคน
เราหน้าเรา
มีห่อป่ะ
โรยอันนี้
สองคนอะแทนคนดูตอนนี้ละ
เขามีให้เลยเพิ่มด้วย
เอ้า
ใส่ใส่แคบหมูด้วยใส่แคบหมู
ไม่ห่อเหรอพี่
ใช่มาในห่อเลยนี่มาเป็น
เอามาได้ห่อ
ทุกคน
มาเป็น
ใช่ให้
มันอร่อย
แคบหมู
มีไว้ค่ะมีแฮมหมูด้วยกรอบมากนะเป็นหมูกระจก
ทุกคนทุกอย่างมันอยู่ในห่อนะ
กรอบไหม
อืมอุ้ยอร่อยกรอบพอดี
หนึ่งห่อใหญ่เนี่ย กินได้สองครั้งเลยนะทุก
แซ่บเนาะเอาไหม
ถูกหนึ่งห่อใหญ่มีสองห่อเล็กนะคะเ
คน
น้ำอ่ะ
ป็น product ที่บอกทุกคนเลยว่าตำเส้นเล็กนะทำง่ายมากไม่
มีน้ำอยู่ไหมไปไหม
ได้ไหมน้ำ
ต้องต้มก็ได้คือใส่น้ำร้อนลวกก็ได้นะคะกดตะกร้าได้เลย
อร่อยมากตบมือ
แล้วตอนนี้สามร้อยสามสิบบ้านแล้วทุกคนรีบกดทุกคน
Delicious
เป็นอาหารเออ
คือมันดีอ่ะ
เอาเดลิเจียนเอา
อะไรนะภาษาอังกฤษ
อะไรนะขออีกรอบนึง เลิศเลิศ
Delicious
แปลว่าอะไร
มากเธอ
แปลว่าอะไรวะ
อร่อย
อ่า
Delicious เออ Delicious
Delicious
ไอเรา
อ่ะทุกคน
delicious
ก็ไม่ค่อยรู้เนาะ
เร็วๆทุกคนตอนนี้จะสี่ร้อยบ้าน
delicious
จะสี่ร้อยบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนะ
อร่อยอ่ะ
จะเปิดกัมมี่ถุงเดียวให้
เลิศเลิศเลิศเธอกินดิกินแคบหมูเร็ว
เอากัมมี่ถุงเนี้ยถุงเนี้ย
แคบหมูเลิศมาก
อร่อยอร่อยไหม
แคบหมูเลิศมากกิน
เปิดอ่ะปกติ
กรอบ
กับเส้นเลิศ
ขายสองเก้าเก้าเธอให้ฉันขายเท่าไหร่
เฮ้ยโคตรกรอบ
เขาอยากได้ถุงเล็ก
เขาได้ถุงเล็ก
เธอไปแกะใส่เอง
อ่ะตอนนี้มีหลายคนบอกว่าขอกัมมี่ได้ไหมเพราะตอนแรกกัมมี่กดไม่ทันได้ไหมคุณ
กัมมี่คืออันนี้ปะ
คือมันไม่มีของ
พี่
คะที่หนูกินไป
เนี่ยถุงใหญ่อ่ะขอถุง
ใช่
อันนี้ใช่ไหมใช่เพราะเมื่อกี้หนูเพิ่งกินแล้ว
ใหญ่
เธอ
ตะกร้า
คุณพี่ขอ
ถุง
เอา
โทรศัพท์หน่อย
ใหญ่ถุงใหญ่จากส่ง
งี้ถุงใหญ่ สองเก้าเก้าอ่ะ
อร่อยเอาอะไรจะเอาอะไร
ฉันให้ ถ้าถุงใหญ่จากสองเก้าเก้าฉันไม่รู้จะให้
โทรศัพท์หน่อย โทรศัพท์ด้วย
นี่อยู่นี่อยู่กับพี่เขาพี่เขาถ่ายคลิปเมื่อกี้
ยังไงฉันให้ ประมาณร้อยเจ็ดเก้าได้ไหม
พี่เขาไปถ่ายคลิป โทรศัพท์บิ๊กอยู่กับใครอะ
เอาเอาเป็นถุงเล็กเธอไปแกะใส่ให้ลูกค้าเอา
โยโย่ เฮ้ยขอโทรศัพท์เนี่ย
ขอโทรศัพท์บิ๊กหน่อยค่ะ
สีส้มไม่ใส่
อืม
ขอพันถุงได้ไหมถุงเล็กอ่ะ
มัน มันไม่มันไม่มีรถ
หมดมันไม่มีถุง
อร่อยเนาะ
รวมมัน
เอา
อัน
ไม่มี
อย่างนี้
นี้ตะกร้ายังอยู่ไหม
ถุง
ไม่ต้องลดรวมหรอกใส่ไปเลย
เทวะ
มันไม่มีถุง
เอางี้ตอนนี้ตอนนี้มีตะกร้าอันนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษมีไหมจาก
งงอ่ะอร่อยเฉย
ไม่มี
สองเก้าเก้าตอนนี้คุณจะให้ราคาเท่าไหร่
อ๋อคือ หมดเหรอคะกัมมี่อ่ะ
หมด
ร้อยเท่าไหร่
อุ้ยหมด
จริงเหรอถุงเดียวหมดเหรอ
อ๋อแต่ว่าในในตัวเลือกมีในตัวเลือกมี ในตัวเลือกมีคุณพี่เล้งในตัวเลือกม
จากราคาเท่าไหร่ครับ
ี สองเก้าเก้า
ครับ
มี
ระวัง
อ่ะใครที่กด
คนบอก
ระวังอันนี้
กัมมี่ไม่ทันตอนนี้เจ้าของแบรนด์น่ารักมากเขา
ให้หนึ่งแปดเก้า
มีคนบอกว่าได้หนึ่งร้อย
บอกว่า สำหรับใครไม่ชอบเผ็ดอยากกินกัมมี่จากราคา
ใช่ใช่ให้เหลือร้อยแปดเก้า
หนึ่งร้อย
ปกติ
สอง
แปดสิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะให้กดในราคา
ร้อยแปดสิบเก้า
ในตัวเลือกมีนะคะทุกคนเข้าไปในตะกร้า
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้าทุกคนไป
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ของแฟนคลับเลยนะสองคนนี้น่ารักมากแบบ
คน
ตอนแรกเขาจะไม่เปิดแล้วนะตอนนี้เขาเปิดให้แฟนคลับแล้วนะ
น่ารักมากน่ารักมากจริง
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกคนรีบกดเลยสำหรับใครที่อยากได้
ๆน่ารักมาก
กิน
กัมมี่
เธออีก
ให้หมด
สี่
สี่สิบ
เลย
สิบวิสุดท้ายรีบกดกันเลยจ้า
วิ อีกสี่สิบวิ
เผื่อเยอะๆ
ได้ไหม
มันไม่อ้วนหรอก
ตะกร้าปิวเหรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่อ้วนหรอก
ตะกร้ามีไหม
เห็นไหม
กลัวแต่อ้วนทุกคน
ครับพี่
ตะกร้าไม่มี
อ่ะปิวไปแล้วเหรอ
อ่ะหยุดหยุดหยุดไว้ก่อนหยุดเวลาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ตะกร้าหยุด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 เวลา พี่กดให้หน่อย
stop ไปไหน
ตะกร้าปิ
อ่ะ
กดไม่
วแล้วเหรอ
stop stop ไปแป๊บหนึ่งหยุดเวลาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่
ไปไหนอะ
แต่มันอร่อยมากจริงอันเนี้ย
ปิวเหรอ
ฉันเชื่อเพราะว่าเธอสองคนกินหมด
ก็มัน
ยังอยู่
มันเป็นนัวมันเป็นแบบ
เออให้ให้ดูเขาดูเชียว
ยังอยู่
ไม่เผ็ดไม่ไม่
หนูชอบปลาร้ามากอะปลาร้าเลิศมาก
กินอีก
อุ้ย เขากินกันเขากินกันมุง
พี่ผมบอกผมบอกอร่อยมากจริงแอปเปิลพิสูจน์นี่
จริง ดัดแปลงเอง
หรอ
ได้ไหม
ใช้คำว่าข้ออร่อย
เส้นดีมากอ่ะ
ได้ไหม
แล้วเส้นไม่ติดกันอ่ะขนาดเส้นสุดยังติดกันนะอันนี้ดูดิ
ทุกคนยังกดได้นะ
ดีไหม ยังกดได้นะ
ถ้าใครอยากได้นะทุกคนได้สองถุงเลยนะ
อืม อันนี้ เอานี้ไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้รอรอตะกร้าแป๊บหนึ่ง
อุ้ยตะกร้าปิวทุกคนรอก่อนนะอุ้ย
อุ้ยตะกร้าปิวทุกคน
เกรงใจจังเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอให้ทีมงานทำตะกร้าก่อนทุกคน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ถ้าทำตะกร้าจะมีอีกสามสิบวิเดี๋ยวกดพร้อมกัน
อ๋อ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงตอนเย็น
เดี๋ยวมาซ่อมไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยกัมมี่เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงตอนเย็น
กัมมี่เดี๋ยวมา
อุ้ยน่ารักมากเลยเออเที่ยงคืน
เพราะว่าวันนี้เขาอยู่กับเรายันเที่ยงคืน
ฉันฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคอยเชียร์พวกเธออยู่เพราะฉันชอบสองคนนี้มากฉันจิกหมอนตลอดเวลา
ไม่กินเลย ไม่แต่ฉัน
เออ
เธอกินเธอกินก็โอเคแล้วเธอกินแล้ว
โอเคขอบคุณทุกคนนะค
เธอ
แม่
ขอบคุณคุณเชอด้วยครับเดี๋ยวกลับมานะขอบคุณครับเดี๋ยวรอทำตะกร้าเรียบร้อย
ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกัน
ซ่อมตะกร้าใหม่
โอเค
เดี๋ยวพี่
ถ้า
ได้ค่ะ
ซ่อมตะกร้าก่อน
นั้นคุณเชอถ่ายได้เลย
ยังไม่กลับใช่ไหมคะ
ยังยัง
คุณเชอถ่ายได้เลย
เขาอยู่เราตลอดเนี่ยเขาอยู่นี่แหละ
พี่ยังพี่ยังช่วยอยู่
ขอบคุณนะครับ
ได้เลยค่ะอ๋อแต่ว่าตะกร้ามันไม่ขึ้น
ได้เลย
ไม่เขาจะอยู่ช่วยเรากดตะกร้าทุกแบรนด์
เขาเป็นเอฟ
ใช่
ซี ทุกคนตอนนี้ขออภัยด้วยพอตะกร้ามีปัญหานิดนึงเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราขออนุญาตรันตามคิวกัน
ขอเติมน้ำได้ไหมคะ
เติมน้ำ
ก่อน
หนูขอเติม
ให้น้องหน่อยค่ะ
นะครับมีอาหารมีของกินมีหลายสิ่งให้คุณได้กดแน่นอนครับ
น้ำ
โอ้วันนี้ ดีๆคุณต้องกินอีกหลายอย่างเลยนะ
ได้ครับ
ของแซ่บของอร่อยเต็มไปหมดเลย และตอนนี้เมื่อความอร่อยอย่างต่อเนื่อง
มาค่ะ
มากับคุณแม่ที่เป็น TikToker แล้วเรา
หนูหนูเป็นแฟนคลับแม่คะหนูเป็นแฟนคลับแม่ในเฟซอุ้ยในบ้านเอ้ยในนั้นอะ
อุ้ยอุ้ย
ให้อยู่เติมน้ำให้น้อง
ในสีในสีฟ้า
ในบ้านฟ้าเหรอ
อ่า
แม่บอกว่าจะมาสู่ขอหนู
ใช่ค่ะแม่จะมาสู่ขอค่
หนูเห็นแม่โพสต์
เดี๋ยวก่อน
ะ
แม่เอาอะไรมาขอคะ
แม่เอาแจ่วบองกับปลาหมึกมาสู่ขอ
โอ้ยของโปรดเลยค่ะแจว ของโปรดหนูเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ
แจว
อุ้ยหอมมาก
หอมไหม
อยู่ดีๆก็มีการส่งเอาคุณแม่เชิญได้เลยครับ
หอมหมึกมาก
แม่เอาแจวมาขอเหรอคะ
คุณแม่มาเลย และคุณแม่แต่งตัวน่ารักด้วยนะครับมา
เหมือนแม่รู้ว่าหนูชอบกินแจ่ว
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่หน่อย
ขอกอดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอกอดหน่อยนะคะ
แม่ข้างบนนะ